แต่ความจริงแล้ว งานนะครับที่ทำออกไปมันไม่จำเป็นจะต้องกลับมาเป็นตัวเงินอย่างเดียวก็ได้ ไม่มีงานใดที่เรียกว่าศูนย์เปล่านะครับ หากคุณไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของตัวเงิน สิ่งที่คุณจะได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่มากขึ้น เรื่องของ connection หรือเรื่องของความสะดวกปลอดภัยในชีวิตแก่บุคคลที่คุณรักก็ได้ ดังนั้น งานอย่างเช่นการที่คุณเป็นแม่บ้านและเลี้ยงดูลูก หรือว่าคุณต้องดูแลบุพการีหรือผู้สูงอายุ ต่างก็มีคุณค่าในตัวเองเท่านั้น คุณอาจจะมองว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นวิธีที่คิดในแง่บวกมากเกินไปหรือเปล่า จริงๆมันไม่ใช่แง่บวกนะครับ แต่ว่ามันเป็นแง่ของความเป็นจริงมากกว่า ดังนั้นอย่าให้ใครนะครับ คนไหนมาต่อว่าหรือมา ตัดสินหรือมาเปรียบเทียบงานของคุณกับงานของเขาว่างานของคุณเนี่ยมันไร้ค่า ส่วนงานของเขาเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่า ไม่ต้องไปรับสิ่งที่เขาพูดนะครับ เราอาจจะฟังสิ่งที่เขาพูด แล้วก็เอาวางไว้ตรงนั้น โดยที่ไม่บอกให้เขารู้ตัวก็ได้ ส่วนกรณีที่มีอยู่มากในสังคมของเราก็คือว่า คุณจำเป็นจะต้องทำงานที่ตัวเองอาจจะไม่ค่อยถนัดและไม่ชอบเท่าไหร่ อาจจะเป็นด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ให้ระลึกไว้ว่า แค่มีงานทำและได้รับผลตอบแทนเพื่อช่วยดูแลตัวคุณเอง หรือช่วยดูแลคนที่คุณรัก แค่นี้งานนั้นก็มีคุณค่ามากมายแล้วนะครับ จากที่ไม่ชอบก็อาจจะค่อยๆปรับความคิด หรือว่าก็ทำงานที่คุณได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ แล้วอาจจะมองหาลู่ทางในการทำสิ่งใหม่ๆ เพราะไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ งานทุกงานคืองานที่มหัศจรรย์และมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะครับ จึงขอย้ำว่า ผู้ที่สำนึกรู้คุณในงานที่เขาทำมากเพียงใด เขาก็จะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณในงานที่เขาทำก็จะถูกริบในสิ่งที่มีอยู่ไปอีกด้วย หากคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ค่าหรือมูลค่าของกิจการของคุณเนี่ยจะเพิ่มหรือลดเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการสำนึกรู้คุณของคุณเท่านั้น ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวงานหรือพนักงานนะครับ กิจการนั้นก็จะเติบโตและเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นเท่านั้น หากตัวคุณเป็นพ่อแม่และงานของคุณคือการดูแลลูกๆและจัดการงานบ้าน ให้คุณมองหาในสิ่งที่ทำให้คุณสำนึกรู้คุณในช่วงเวลานี้ของชีวิต ที่บอกเลยว่ามันจะเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิต เพราะเมื่อลูกของคุณเติบโตขึ้น เขาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือของคุณแล้วก็ได้ ดังนั้นจงรู้สึกสำนึกรู้คุณตลอดเวลาตลอดทุกวินาทีที่คุณได้ทำงานเพื่อช่วยดูแลเขา และเช่นเดียวกันในการดูแลบุพการีของคุณ เวลาของเขาหรือของเราเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะหมดลงเมื่อไหร่ ดังนั้นจงสำนึกรู้คุณและใช้เวลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life กลับมาที่ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของ The Magic วันที่ หก นะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการทำงานมหัศจรรย์ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่นะครับ มนุษย์ทุกคนหรือสิ่งมีชีวิตทุกประเภทก็มีงานที่ตัวเองจะต้องทำอยู่เสมอ แต่หลายๆคนอาจจะคิดไปว่าเรื่องของงานเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของตัวเงินก็ได้ กับเจ้านายหรือว่าหัวหน้าที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ให้สำนึกรู้คุณเขาด้วย แล้วก็คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นการฝึกความอดทน หรือฝึกให้คุณเห็นคุณค่าอะไรบางอย่าง หรือถ้าเป็นในสายของศาสนาพุทธก็อาจจะเรียกว่าเป็นตัวที่ช่วยให้คุณปฏิบัติธรรมได้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะครับ หากคุณรักงานของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรและรู้สึกตื่นเต้น กระตือรือร้นทุกครั้งที่จะได้ออกไปทำงาน และทำอย่างเต็มกำลัง คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเป็นกรณีที่งานนี้มันอาจจะไม่ตรงกับที่คุณต้องการ และด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สะดวกในการเดินทาง หรือว่าการต้องใช้เวลาอยู่กับงานมากกว่าคนที่คุณรักนะครับ คุณก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ คือให้ลองจินตนาการว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีผู้จัดการที่มองไม่เห็นตัว งานของผู้จัดการคนนี้เขาจะคอยจดบันทึกความรู้สึก ความนึกคิดของคุณที่คุณมีเกี่ยวกับงาน ให้คุณจินตนาการต่อไปว่า ผู้จัดการของคุณจะติดตามคุณไปทุกที่ ไม่ว่าคุณจะไปที่ใด ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไร โดยจะมีปากกาและสมุดบันทึกไว้ในมือ ทุกครั้งที่คุณได้พบสิ่งที่คุณได้ขอบคุณในงานที่ตัวเองทำ เขาก็จะจดบันทึกไว้ และทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่ดีหรือคิดไม่ดีนะครับ ผู้จัดการคนนี้ก็จะจดบันทึกไว้ด้วย และพอจบวันนะครับ ผู้จัดการของคุณก็จะมีรายการสำนึกรู้คุณของคุณจดไว้เสียยืดยาว และยิ่งรายการนี้ยืดยาวเท่าไหร่ โอกาสนะครับ ที่จะทำให้เกิดความมหัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นการได้งานที่เหมาะสมกับตัวคุณ หรือการเลื่อนขั้น หรือผลตอบแทนที่มากขึ้น ก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างมหัศจรรย์นะครับ ตลอดทั้งวันนะครับในวันนี้ให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน รายละเอียดของงาน อุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต หรือว่าเพลงเพราะๆแอร์เย็นฉ่ำ หรือจะเป็นอาหารกลางวันแสนอร่อยจากร้านใกล้ๆออฟฟิศของคุณ รวมทั้งความรู้สึกดีๆจากการได้ประสบความสำเร็จในงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ วันนี้ทั้งวันให้สำนึกรู้คุณกับงานของคุณอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ฟังคลิปนี้นะครับในวันหยุดก็ ให้ข้ามไปก่อนก็คือสมมุติว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็ให้คุณเปลี่ยนไปทำในวันจันทร์แทนนะครับ คุณอาจจะย้อนไปฟังคลิปปฏิบัติการมหัศจรรย์ในวันที่เจ็ดกับวันที่แปดก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำวันที่หกในวันที่คุณกลับมาทำงานแล้วก็ได้นะครับ ปฏิบัติการทั้งหมดของ The Magic นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยความผ่อนคลายและรู้สึกรื่นรมดังนั้นถ้ารู้สึกเครียดอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ก็ได้นะครับดังนั้นปรับเปลี่ยนให้เป็นตามรูปแบบที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุดดีกว่าเนอะ เอาละครับผมขอสรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขหกซึ่งเป็นวันที่หกนะครับคือการทำงานมหัศจรรย์ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณทำปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขหนึ่งคือให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตซ้ำตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงสามโดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่างเขียนเหตุผลที่ทำให้คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้งและเมื่ออ่านสิ่งดีๆเหล่านั้นจบให้คุณเอ่ยคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณและใส่ความสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆเหล่านั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สอง ขณะอยู่ระหว่างการทำงานในวันนี้ให้นึกจินตนาการว่าคุณมีผู้จัดการที่มองไม่เห็นคนหนึ่งติดตามคุณไปตลอดเวลาเขาคนนี้จะคอยจดบันทึกทุกครั้งที่คุณพบอะไรที่ทำให้สำนึกรู้คุณ งานของคุณในวันนี้คือการมองหาสิ่งต่างๆที่คุณจะสำนึกรู้คุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สามให้คุณพูดในใจก็ได้นะครับว่าฉันสำนึกรู้คุณ ต่ออะไรก็ได้นะครับ โดยอาจจะใส่เหตุผลพ่วงท้ายลงไปเช่น ฉันสำนึกรู้คุณต่อเจ้านายของฉัน ที่เขาช่วยให้ฉันได้พัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มเปี่ยมและเพิ่มโอกาสในการเติบโตของฉันได้มากขึ้นอะไรก็ได้นะครับ ข้อที่สี่ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ เอาละครับ จบบทที่หกเรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขที่เจ็ด อย่าลืมกด subscribe เพื่อย้อนมาฟังในตอนเช้าของทุกวันนะครับ สวัสดีครับ